กูจะประหารพวกมึง ทั้งร่าง ทั้งวิญญาณ
ฉันจะประหารชีวิตตัวเอง เพื่อให้กลายเป็นวิญญาณบาป ถูกจองจำไม่มีวันได้ไปผุดไปเกิด อยู่ณที่ตายตลอดไป
ไอ้ปั้น นางสารภี กูจะปล่อยให้พวกมึงสมสู่กันเสียให้พอ กูขอให้พวกมึงรักกันเสียให้มาก แล้วกูจะกลับมา กูจะกลับมาพรากพวกมึงจากกัน กูจะประหารพวกมึง ทั้งร่าง ทั้งวิญญาณ
ในดาบนี้ จองจำวิญญาณนักโทษประหารไว้หลายชีวิต หากคาถาจง อาคมเสื่อม พวกมันจะหลุดออกมาจองเวรฉัน แกจงเอาดาบของฉัน ไปทำลายเสียให้สิ้นซาก จงเร่งฝังร่างของฉันในป่าช้าทันที อย่าให้มีพิธีกรรมทางศาสนาโดยเด็ดขาด
คุณหลวงขอรับ เริ่มลงมือแล้วนะขอรับ
เมื่อแรกตาย วิญญาณฉันยังอ่อนอำนาจ แกจงไปหาศพผู้หญิงตายโหงเอากะโหลกของมันไว้ใต้หลุมศพฉัน เพื่อให้วิญญาณของมันเป็นทาสรับใช้ คอยคุ้มกันภัยฉันจากวิญญาณอื่น เมื่อครบเจ็ดคืน แกจงเร่งย้ายศพของฉันไปยังป่าช้าอื่นอย่าได้ช้า ทุกๆคืนเดือนดับ แกจงย้ายหลุมศพของฉัน ยิ่งมากป่าช้า วิญญาณของฉันก็จะยิ่งเฮี้ยน แกจงเร่งฝังร่างฉันให้ทั่ว ให้ฉันเป็นศพเจ็ดหลุม ผีเจ็ดป่าช้า แล้วฉันจะกลับมา ฆ่าไอ้อีทรยศ
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกัน